สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งกับรายการรู้ลึกรู้จริงเรื่องการแก้ไขสายตานะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันกับเรื่องเลนส์เสริม ICL ค่ะ เพราะว่ามีหลายท่านถามเข้ามาเยอะมากๆเลยนะคะว่ามันคืออะไรนะคะ แล้วทำอย่างไรนะคะ จริงๆแล้วเลนส์เสริม ICL เนี่ยคืออะไรก็คือจะเป็นลักษณะเลนส์เนี่ยที่เราเสริมเข้าไปในลูกตาเพื่อช่วยแก้ไขในเรื่องของการมองเห็นนะคะ ถามว่าเลนส์เสริม ICL เนี่ยจะสามารถใช้กับใครได้บ้างนะคะ อย่างแรกเลยก็ใช้เพื่อช่วยในการแก้ปัญหาท่านที่มีภาวะสายตาผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นสายตาสั้น สายตายาว สายตาเอียงนะคะ โดยที่มีอายุตั้งแต่ 21 ปีขึ้นไป และมีค่าสายตาคงที่แล้วนะคะ แล้วก็สภาพลูกตาเนี่ยมีความเหมาะสมที่จะทำการเสริมเลนส์นี้เข้าไปได้นะคะ โดยที่พบว่าไม่ได้มีโรคตาอย่างอื่นที่กำลังเป็นอยู่ หรือว่าภาวะที่จะไม่สามารถใส่เลนส์เสริมเหล่านี้ได้ ถ้าทุกท่านที่มีภาวะสายตาผิดปกติ แล้วก็มีสภาพลูกตาที่เหมาะสมเนี่ยสามารถทำการเสริมเลนส์ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าในทางปฏิบัติเนี่ยถ้าท่านที่มีสายตาสั้นยาวเอียงแบบที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เนี่ยและกระจกตาสามารถทำการเลเซอร์แก้ไขสายตาได้ไม่ว่าจะเป็น PRK เลสิก หรือว่า รีเล็กซ์ สมาย เนี่ยหลายท่านอาจจะเลือกทำการแก้ไขสายตาด้วยวิธีเหล่านั้นก่อน เพราะว่าวิธีเหล่านั้นเนี่ยอยู่นอกลูกตาและสามารถทำได้ง่ายทำได้ทันทีนะคะสำหรับคนที่จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนมาเป็นเลนส์เสริม ICL เท่านั้น เพราะไม่สามารถทำเลเซอร์แก้ไขที่กระจกตาได้เนี่ยก็อาทิเช่นคนที่มีสายตาสั้นเยอะมากๆ เช่นเกิน 800 ถึง 1,000 เนี่ย กลุ่มนี้ก็การที่เราเสริมเลนส์ตัวเลนส์เสริม ICL เนี่ยก็อาจจะทำให้มีคุณภาพการมองเห็นที่ดีกว่าการเลเซอร์แก้ไขที่กระจกตานะคะ เพราะว่าในกรณีเหล่านั้นอาจจะทำให้เกิดการมีแสงแตกกระจายได้ง่ายค่ะ และกรณีที่2ก็คือถึงแม้ค่าสายตาจะสั้นไม่เยอะแต่เนื้อกระจกตาเนี่ยไม่เพียงพอสำหรับการแก้ไขด้วยเลเซอร์ กลุ่มนี้ก็สามารถใส่เลนส์เสริม ICL ได้เช่นเดียวกันนะคะ รวมถึงโรคกระจกตาโก่งโรคกระจกตาบางอย่างที่การรักษาคงที่แล้วตรวจติดตามจนมั่นใจว่าคงที่หลายปีแล้วเนี่ยก็อาจจะรักษาด้วยการเสริมเลนส์ได้เช่นเดียวกันนะคะ ทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะการเสริมเลนส์เนี่ยเราทำอย่างไรใช่ไหมคะ ปกติแล้วเนี่ยเราแก้ไขสายตาอันนี้เป็นโครงสร้างลูกตาที่เห็นนะคะ ก็ถ้าเราแก้ไขสายตาด้วยการใส่คอนแทคเลนส์เนี่ยเราก็คือการแปะเลนส์เข้าไปที่กระจกตาบริเวณด้านหน้าถูกไหมคะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่อยากใส่แว่นหรือคอนแทคเลนส์แล้วเนี่ยเราก็สามารถทำการเสริมเลนส์ได้นะคะ โดยเลนส์ที่เราจะเสริมเนี่ยเราจะใส่ไปบริเวณไหน อยู่หน้าต่อเลนส์ตาธรรมชาตินะคะ แล้วก็หลังรูม่านตาโดยที่ไม่ได้มีการสัมผัสซึ่งกันและกันนะคะ ก็มีความปลอดภัยสูงนั่นเอง ทีนี้ถามว่าวิธีการทำอย่างไรนะคะ ก็ เริ่มแรกเลยเราจะต้องตรวจประเมินก่อนว่าคุณภาพของตาเราเนี่ยมีความปลอดภัยที่จะใส่เลนส์เสริมไหมนะคะอาทิเช่นช่องหน้าลูกตาเพียงพอนะคะช่องบริเวณนี้ต้องลึกมากกว่า 2.8 มิลลิเมตรขึ้นไปนะคะแล้วก็บริเวณโครงสร้างรายล้อมนะคะต้องปกติไม่ว่าจะเป็นเซลล์ชั้นในของกระจกตาต้องปกตินะคะการระบายน้ำของลูกตาความดันลูกตาต้องปกตินะคะขั้วประสาทตาจอประสาทตาต้องปกติไม่เป็นต้อหินรวมทั้งโครงสร้างบริเวณมุมตาเนี่ยต้องปกติด้วยสามารถที่จะวางเจ้าตัวเลนส์เสริมลงไปที่หน้าต่อเลนส์ตาธรรมชาติได้ นะคะหลังจากนั้นหลังจากที่เราประเมินโครงสร้างของตาแล้วว่ามีความเหมาะสมสามารถใส่เลนส์เสริมได้นะคะเราก็จะต้องประเมินค่าสายตาว่าค่าสายตาเนี่ยคงที่หรือยังนะคะเราจะเลือกค่าสายตาไหนในการที่เราจะสั่งตัดเลนส์หรือสั่งซื้อเลนส์นั่นเองนะคะโดยที่ เราก็จะประเมินค่าสายตาและประเมินขนาดของเลนส์ด้วยเพราะว่าขนาดลูกตาของแต่ละท่านเนี่ยไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องวัดขนาดของลูกตาด้วยว่าเราจะสั่งเลนส์เบอร์อะไรและก็มีขนาดเท่าไหร่นะคะแล้วก็เราจะใช้เวลาในการสั่งเลนส์เนี่ยขึ้นกับว่าค่าสายตาของเรามีความซับซ้อนมากน้อยแค่ไหนนะคะเช่นถ้าสมมติว่าค่าสายตาของเราเนี่ยเช็คแล้วมีเลนส์ในสต็อกอันนี้ก็สามารถที่จะทำผ่าตัดได้เลยนะคะแต่ถ้าเช็คค่าสายตาแล้วพบว่ายังไม่มีเลนส์ในสต็อกเนี่ยก็อาจจะต้องทำการสั่งตัดอาจจะใช้เวลานานถึง 1-3 เดือนได้เลยทีเดียวนะคะหลังจากที่เราทำการสั่งเลนส์แล้วเนี่ยพอถึงวันผ่าตัดนะคะเราจะทำการผ่าตัดเสริมเลนส์แล้วทำอย่างไรบ้างนะคะก็ ขั้นแรกเลยก่อนอื่นก็จะให้เตรียมสภาพตาเตรียมความพร้อมหัดจ้องไฟหยอดน้ำตาเทียมนะคะไม่ให้กลัวเวลามีอุปกรณ์เข้าตานะคะแล้วก็ถึงวันที่ทำผ่าตัดเนี่ยก็จะทำผ่าตัดในห้องผ่าตัดนะคะจะมีการหยอดยาชาหยอดยาฆ่าเชื้อนะคะป้องกันการติดเชื้อนะคะแล้วก็เข้าไปนอนนะคะก็จะมีกล้องแล้วก็จะมองไฟที่กล้องผ่าตัดนะคะก็คุณหมอก็จะใส่ที่เปิดเปลือกตาช่วยให้ลืมตาได้สบายขึ้นนะคะก็พอนอนบนเตียงแล้วเนี่ยก็ช่วยมองที่ไฟนะคะหลังจากนั้นนะคะเราจะเปิดแผลที่บริเวณขอบของกระจกตาเนี่ยประมาณ 2.7 มิลลิเมตรนะคะเพื่อทำการฉีดเลนเข้าไปนะคะโดยเลนเนี่ยก็จะม้วนเข้าไปนะคะแล้วก็ฉีดเข้าไปในลูกตาหลังจากนั้นพอเลนกลางออกเนี่ยเราก็จะค่อยๆสอดขาเลนผ่านรูม่านตาที่ขยายเรียบร้อยแล้วนะคะเข้าไปที่บริเวณตำแหน่งหน้าต่อเลนตาธรรมชาตินะคะก็จะทำให้เจ้าตัวเลนตาเทียมเนี่ยไปอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะคะแล้วก็ในบางท่านเนี่ยที่มีค่าสายตาเอียงอาจจำเป็นต้องหมุนเลนเพื่อให้อยู่ในตำแหน่งที่สามารถแก้เอียงได้พอเหมาะด้วยค่ะหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะทำการล้างสารหนืดที่ช่วยในการผ่าตัดนะคะแล้วก็ทำการปิดแผลเป็นอันเรียบร้อยนะคะแล้วก็อาจจะทำอีกข้างนึงเลยในวันเดียวกันหรือว่านัดมาทำในภายหลังก็ได้เช่นเดียวกัน ค่ะและหลังจากที่เราทำเลนส์เสริม ICL เนี่ยเราจะต้องมีการตรวจติดตามอย่างไรบ้างนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะตรวจติดตามที่ 1 วัน 1 สัปดาห์ 1 เดือน 3 เดือนและ 6 เดือนเนื่องจากการเสริมเลนส์เนี่ยเป็นการใส่ของเพิ่มเข้าไปในลูกตานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องประเมินว่าการเพิ่มของเข้าไปในลูกตาเนี่ยมีปัญหาอะไรกับการเพิ่มนั้นหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความดันตานะคะ ว่าความดันลูกตายังปกติอยู่ไหมขั้วประสาทตายังดีอยู่ไหมมีต้อหินแทรกซ้อนหรือเปล่านะคะ หรือว่าการเสริมเลนเนี่ยเข้าใกล้เลนตาธรรมชาติไหมนะคะ หรือว่าทำให้เกิดเซลล์ของกระจกตาชั้นในเนี่ยมีปัญหาหรือเปล่า เราก็จะประเมินเหล่านี้นะคะ โดยที่แนะนำว่าหลัง 1 ปีขึ้นไปแล้วเนี่ยก็ยังแนะนำให้ตรวจประเมินทุกปีปีละครั้งต่อเนื่องด้วยนะคะ ถามว่า หลังทำเจ้าเลนส์เสริม ICL เนี่ยสามารถอาบน้ำล้างหน้าสระผมได้เมื่อไหร่นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยก็จะแนะนำหลังทำเนี่ยให้เว้นล้างหน้าสระผมประมาณ 1 เดือนนะคะ ที่ไม่ให้น้ำเข้าตา สามารถเช็ดทำความสะอาดรอบตาด้วยน้ำเกลือได้ แล้วก็สามารถนอนสระผมที่ร้านได้นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยจะมียาหยอดลดการอักเสบให้นะคะ หลังการผ่าตัดใช้ประมาณ 7-14 วันแล้วแต่การอักเสบของแต่ละท่านนะคะ แล้วก็ในช่วงแรกเนี่ยเนื่องจากเป็นการเพิ่มของเข้าไปในลูกตา แน่นอนว่ามีโอกาสที่ความดันลูกตาจะขึ้นนะคะ ก็อาจจะมีการให้ยาลดความดันลูกตาป้องกันไว้เลย สำหรับความเสี่ยงของการทำ ICL นะคะ แน่นอนสิ่งที่แตกต่างจากการเลเซอร์แก้ไขสายตาที่กระจกตาก็คือการเลเซอร์เป็นการทำนอกลูกตานะคะ ในขณะที่การใส่เลนส์เสริม ICL เนี่ยเป็นการใส่เลนส์เสริมเข้าไปในลูกตานะคะ เพราะฉะนั้นความเสี่ยงก็คือเป็นการผ่าตัดในลูกตา เสี่ยงต่อการติดเชื้อได้ หรือว่ามีการบาดเจ็บต่อโครงสร้างในลูกตาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องรักษาความสะอาด และก็ตรวจติดตามอย่างใกล้ชิดนะคะ ถามว่าเลนส์เสริม ICL เนี่ยจะอยู่กับเราไปได้นานแค่ไหนนะคะ โดยตัววัสดุของเจ้าตัวนี้นะคะ สามารถอยู่ไปได้ตลอดอายุการใช้งานเลยนะคะ เราจะต้องเอา ICL ตัวเนี้ยออกเมื่อไหร่นะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะไม่ได้เอาออก การพร่ำเพรื่อนะคะ เราก็จะเอาออกเมื่อมีข้อบ่งชี้ เช่น มีขนาดที่ไม่เหมาะสม หรือว่าทำให้เกิดปัญหาในลูกตานะคะ หรือว่าตอนที่เราอายุประมาณ 60 70 80 แล้วเนี่ยเลนตาธรรมชาติของเราที่จะเห็นว่ามีความใสเนี่ยเปลี่ยนสภาพไปนะคะ กลายเป็นเลนตาที่ขุ่นมากขึ้นนะคะ หรือที่เรียกว่าต้อกระจกนะคะ เราก็จะทำการผ่าตัดอีกครั้งนะคะ เพื่อสลายเลนตาต้อกระจกตรงนี้นะคะ ในการผ่าตัดเนี่ยเราก็จะคีบเอาตัวเลนส์เสริม ICL นี้ออกก่อนนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะสลายต้อกระจกจนหมดไปนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่เลนส์ ตาเทียมนะคะ เข้าไปทดแทนบริเวณเลนส์ที่เราเอาออกไปนะคะ ซึ่งลักษณะของเลนส์ต้อกระจกเนี่ยก็จะมีความคล้ายคลึงกับเลนส์ของ ICL นี้เช่นกัน โดยที่เราก็จะคำนวณค่าให้ไม่ต้องใส่แว่นอีกต่อไปหลังทำต้อกระจกในการมองที่ไกลนะคะ คิดว่าวันนี้ทุกท่านก็น่าจะได้คำตอบเกี่ยวกับเรื่อง ICL บ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าท่านใดมีคำถามในเรื่องของการใส่เลนส์เสริม ICL เนี่ยก็สามารถพิมพ์ถามที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ